แทงโอ้ ไป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับน่าเห็นไหมเนี่ย
คนละด้านครับ
เอาขอโทษอามาแลกกันเลยก่อนต้าน้ำมนต์หลวงปู่เค็มเชื่อไหมรู้จักตะวันฉายไหมบูชาน้ำมนต์ครูไปฟันแทงไม่เข้าคู่ต่อสู้ตีศอกมาป้าบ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 ไม่แตกแทงเข่ามาปัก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  ไม่รอดดู
ซ้อมก็ไม่ซ้อมเอา
เข้าฟันแทงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้า เป็นไง ขอคนไม่เชื่อหนึ่งคนขอคนไม่เชื่อหนึ่งคนใส่มาได้ไงเนี่ยแพ้ไปเมื่อคืนสองศูนย์น่ะ นะโมพุทธยะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้าขอน้อมถวาย แทงเอาไว้แทงอะไรก็แทงแทงโอ้ คนเขาลบหลู่คนเขาไม่ศรัทธาท่องคาถาค่อยๆแทงอย่าแทงแรงก็มาค่อยๆพี่ อ้าวเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคนนี้เขามีของคนนี้มันชอบลบหลู่มันชอบลบหลู่อาร์เซนอลครูสำหรับคนมีจิตศรัทธาเอาโคกี้บีนเอาไปทั้งกล่องเลยไปพี่ไปเอาไป จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของขลังอะไรนะครับมันเป็นหลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับพอเราแทงเข้าไปเนี่ยนะครับแรงดันอากาศข้างนอกมันก็เยอะกว่าข้างในมันก็เลยดันไม่ให้น้ำมันหลุดออกมาเนื่องจากว่ามันไม่มีอากาศเข้าไปนั่นเองนะครับ มาดูวิชาที่สองคาถาน้ำไม่หกมีขอคนไม่เชื่อหนึ่งคนขอคนไม่เชื่อหนึ่งคนโอ้ นะโมพุทธยะไป หนึ่ง หนึ่งสองไป บ้านมันใกล้มันกลับเปลี่ยนชุดง่ายเดี๋ยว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 อันนี้แค่หลอกเดี๋ยวดูของจริง หนึ่งสองสาม หนึ่ง อ้าว เป็นไงเป็นไงเมื่อกี้มันแค่เซิร์ฟเซิร์ฟดูไว้ ดูนะครับ เป็นไงเมื่อกี้ครูแค่หลอกเล่นมันมีตะแกรงตรงฝามันตะแกรงไม่ได้ช่วยอุดน้ำไว้นะครับสังเกตว่าพอครูเอียงเสร็จปุ๊บน้ำมันก็ไหลถูกไหมจริงๆแล้วเหมือนเดิมเลยมันคือเรื่องของแรงดันอากาศนะครับแล้วก็แรงตึงผิวของของเหลวเท่านั้นนะครับที่มันช่วยให้น้ำไม่ไหลออกจากปากแก้วนะครับ ใครจะทำอ่ะ อันนี้เรียกว่าคาถาลับใส่มาต้าเอาคนที่มาชอบลบหลู่กูอะออกมานี่โดนแล้ว เวียงงี้เวียงงี้
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
หยุดยังไงหยุดยังไง
หยุด น้ำหกไหมเวียงกันน้ำหกเปล่า มันหยุดเลยสิมันหกอ่ะ ระวังนะระวังนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะระวังนะระวังนะระวังนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ห้าสี่สามสองไป อย่าหยุดอย่าหยุด หยุดอย่าหยุดเอ้ยน้ำหกไหม ถ้ามันหมุนอยู่ยังไงมันก็ไม่หกนะครับนี่เห็นไหม การเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับจะมีแรงแรงหนึ่งนะครับที่มันจะหนีศูนย์กลางอยู่ที่มือครูออกไปมันจะผลักให้น้ำมันไม่ร่วงนั่นเองนะครับเอาง่ายๆเอาง่ายๆเห็นไหม ทางไหนก็ไม่ร่วงครับทางไหนก็ไม่ร่วงครับ อ่า ซึ่งถ้ามันมีความเร็วพอมันจะไม่ร่วงนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราช้าๆช้าๆ เห็นไหมมันต้องมีความเร็วระดับหนึ่งมันจะไม่ร่วงนั่นเองนะครับเออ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 ไปรุดมือนะ เจอกันใหม่ซีซั่นสามกับหลวงปู่เข็มนะครับ